Hey, hey, hey. Your lipstick stains.
นี่คือแหลกนะฮะแหลกจัด เสียงอะไรวะเนี่ย โอเค ใครเสียอรรถรสในการชมก็ให้ข้ามไปเลยนะ มันแหลกมาก เฮ้ย โดนตี อุ้ย รถ อูเมืองนี้ไม่เคยมาเลย พระเจ้า เฮ้ย เล่นให้ใครฟังวะเนี่ย ซอมบี้ เฮ้ย เยอะ เยอะเวอร์แล้ว โอเค ออกไป เราโชว์ชาวล็อกบ้างฮะ อ๋อ นี่ก็ไฟวอล์ก ทุ โอเคนะ แล้วก็ ตามลูกศรไปเลยนะครับ อ๋อ เมืองนี้เหมือนจะเคยมาแล้ว ตอน quest Code Blue นะ ลองทำกันดู ใช่ที่เดียวกันด้วยป่าวะ อ๋อ ใช่ใช่ใช่ โค้ดบัวที่ได้ซอมเบรกมาเจอแล้ว ไอ้พวกทหาร ไอ้พวก เออ ทหาร จะว่าทหารก็น่าจะใช่หรือเปล่า โอเค ลองใช้ระเบิดดูก่อน ไป ชีตปาไปไหนวะนั่น อ้าว เฮ้ย โอ้ ระเบิดไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ย แม่ง แหลกอย่างนี้สู้ยากว่ะ โอเค จะตายแล้วนะครับ โอเค รีบ รีบวิ่งก่อน รีบวิ่งก่อน ทหารแม่งเยอะจัด ก่อนอื่นต้องไปหาอะไรกินก่อนแล้วกัน โอ้ย เซ็งว่ะ อ๋อ ตรงนี้มีห้องผสมอยู่นะ ไปดูก่อนมีอะไรบ้าง ล็อกเก็ตไฟวอล์ก แบตเตอรี่ เอ้ย Rocket Firework กับอะไรดี กับแบตเตอรี่ดิ เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ฮะ Rocket Firework กับกับ หน้ากากกอบลิน โอ้ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ย บรรลุแล้ว อ๋อ โอเค เราต้องมาหาอะไรกินนะ ไม่ได้มัวแต่เล่น โอ้ย quest เราไปไม่รอดแน่เลย หมดกัน อุ้ย รถตู้ รถตู้ โอเค ไม่มีทางเลือกอะนอกจากตาย โอเคค่ะ โอเค ตอนนี้ผมก็ เออเล่น เล่น ไอ้สู้กับพวกทหารนั้นได้หมดละ โอ้ย แหลกมากมาก ภารกิจต่อไปคือให้เราทำลายรถคันนี้ฮะ เออ มันแหลกมากเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะมาถ่ายเมื่อตอนทำลายรถนี้เสร็จนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ทำลายเสร็จแล้ว เนี่ยพอทำลายมันก็จะเด้งมาฉากเนี้ย Damn it What do I pay อืม นี่ก็ไอพวก ที เค นะครับ อ้าว ถ่ายรูป อ๋อ นี่ก็เป็นนักข่าว อืม ข้ามแล้วนะครับ เออ โอเค เคสสามเราจะเคลียร์แล้วนะฮะ เราก็จะไปเคสสี่ต่อ Save and continue ระดับความกระตุกสุดยอดเลยนะครับ คอมผมมันเน่า ไม่เป็นไร โอเค เอาไงต่อดี เราจะไปทำสี่ เคสสี่กันต่อ กดทีแล้วกดเลือก quest เลยนะฮะ โอ้ย เนี่ยครับ แหลกมาก แล้วก็ไปทำไปตามลูกศรเลยนะครับ โอ้ยโอ้ยระวังระวัง อืม ไม่ได้ถ่ายโปรเจกต์นี้นานเลย เพิ่งมาถ่ายตอนนี้ฮะ โอ้ย ต้องระวังซอมบี้เนี่ย โอ้ย โดนจนได้ โอ้ ตอนนี้มีหมื่นเจ็ดอยู่นะครับ เงิน เงินมันเอาไปทำอะไรได้บ้างเนี่ยเกมเนี้ยผมยังไม่รู้เลย นอกจากจะซื้อเนี่ยกุญแจรถอ่ะ ผมว่ามันคงไม่ต้องซื้อขโมยเลยดีกว่าเกมเนี้ย โอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ มือซอมบี้ นึกว่าของกิน ของกินเหรอ เดี๋ยวหาของกินก่อนนะครับ นั่นอะไรเพชรเหรอ เฮ้ย เจอเพชรก็เจ๋งดิ ทำดาบเลเซอร์ อ๋อ เจอ snack กับ snack โอ้ย เงิน เอ้า เอ้ย snack หรือ magazine ฟะเนี่ย ดูไกลๆเป็น snack อู้ เจมอีกแล้ว อัญมณี เออเฮือ Steam เด้ง โอ้ เจอไฟฉายเลยนะฮะ นึกเอาอะไรออกดีเอ่ย โอ้ปืนเสียดายกีตาร์ออกไปแล้ว เอ้ย เอาอันเก่าออกดีครับ อันเก่ามันจะพังแล้ว โค้ดเซต go to อะไรเนี่ย อ่านไม่ทัน เออ เจอห้องผสมพอดี โอ้โห เพชรเยอะไปไหม โอ้ย อย่างเท่อะ มีดเอาไปทำอะไรได้บ้างเนี่ย มีดผสมกับเพชรเหรอ โอ้ ไม่ได้ เข้ามาทำไม โอเค เดี๋ยวผมขอคัดก่อนนะครับ ถ้าถึงจุดหมายเมื่อไหร่จะมาถ่ายต่อ โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ไนท์คลับนะครับ ตามจุดหมายที่มันบอกไว้เนี่ย โอ้ย เป็นสถานที่ที่เจ๋งอีกสถานที่หนึ่ง อ่า ลูกศรไปไหนอ่ะ เฮ้อ เอ้ย ทำไมเดินไปวน เดินไปวนมาเนี่ย เออ เออ ภารกิจ เฮ้ย สิบเอ็ดโมง เออ สิบเอ็ด พี เอ็ม โอ้โห นี่มันเพิ่ง อันนี้เอง ห้าสิบสาม พี เอ็ม เอง ไอ้เหี้ย ดันเผลอมาซะละ โอ้ย ผมก็ว่าอยู่ งั้นเราไปทำ quest อะไรดีเอ่ย เอลเวอร์ยังโนสแลปปี้แล้วกันนะครับ งานงอกเลยนะเนี่ย อุตส่าห์ฝ่าฝูงซอมบี้มา อืม เครื่องดูดฝุ่น ช็อตกัน โอ้โหย โอ้โหย เจ๋งเจ๋ง โอเค เดี๋ยวจะคัดอีกรอบ ให้ใกล้ถึง quest อันนี้ก่อน เอลี่ยังโนสลิ